สวัสดีครับ อยู่กับช่องหลวงพี่เล่นเกมนะครับ แขกรับเชิญอีกแล้ว มาจากไหนไม่รู้นะครับ มาจากไหนไม่รู้
เช่นเคย
ใครครับ ใครครับแนะนำตัวก่อน
เช่นเคยก็มหาเทพV0เอ้ยV1
V1 ดีโอเคนะครับ วันนี้เราใช้ turkey Airlines
turkey Airline
เราจะไปจาก Perth แล้วไปไหนครับ
ไป sauthemptona อะไรก็ไม่รู้
ใช่ครับอ่านไม่ออก เข้าใจไหม
อ่ะ โอเค
ถ้าใครอยากจะเห็นเราไป ไปกันเลย
ไปโดยเราเป็นคนขับ เราเป็นกัปตันเออนี่อยู่ดีๆ ไม่ใช่เกิดอะไรขึ้น
คุณขับดีๆนะครับเนี่ยไม่ใช่พาพวกเราไปโลกนะครับ
ไม่ละคือผมขับดีๆอยู่แล้วถ้าไม่ใช่ไปดูคลิปผมได้
คลิปหน้านะครับ เราจะพาไปคนละลำกันเลยนะครับ
ฮะฮะฮะ
คนละลำกันเลยครับ แต่เราจะบินเทียบกันนะครับแต่ผมจะให้คุณเก้ามหาเทพ V1 นะครับ เป็นตัวทดลองไว้ก่อนนะครับ เพื่อผมตกขึ้นมานะครับ ผมจะได้เปลี่ยนทันนะครับ
turkey Airlines
จาก Perth
มันชื่อว่า Perth
Perth
เอ๊ะมันชื่อว่า Perth มันไม่ใช่เปิด
Perth
เอ้ยเครื่องบินเครื่องบินลงเครื่องบินลงเป็ดเอ็กเอาดีเป็ดเอ็กเลยอะรอที่ว่างๆสงบเสงี่ยมอิกโน
ตรงนี้ได้ไหมครับ
แป๊บนึงนะ รอที่ว่างๆเป็ดเอ็กยังไม่ไปเลยเนี่ยแล้วพวกเราไปกันเลย
ไปเลยไม่ต้องรอหรอกครับ
ไปชนไหมเถอะ
ไม่ชนไม่ชนไม่ชน
เข้าไปพอดีอ่ะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ให้เกียรติ
เฮ้ย เดี๋ยว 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 ขออัปเดตใหม่ หมิว
ฮะ
เขาอัปเดตใหม่
อัปเดตอะไรครับ
ขับลำบากกว่าอีก โอ้ เมื่อกี้เรากดแบบเดิน มันก็จะเป็นลงเนี่ย โอ้ อัปเดตเพื่อ ขอโทษครับ ขออภัยด้วยนะฮะ คลิปล่าสุดผมถ่ายไปแล้ว โคตรจะลำบาก
เก็บล้อนะครับ
ว่านั่งรอ ออโต้
แล้วผมจะมีคลิปที่พาเครื่องบินไปล่มด้วยนะครับ เป็นเหตุการณ์การตายนะครับ การเสียชีวิตนะครับ
ไม่ใช่แล้ว มันชื่อว่าอะไรนะ sauthemptona ชื่อโคตรแปลก ไม่รู้มันมีจริงไหม
ไม่มีหรอกจริงหรอก เกเทอร์ล็อกฟอร์ดนี่มันก็เสมือนอเมริกาใช่ปะครับ
ดีนะ ที่เราเป็นคนขับ ถ้าเป็นคนขับขึ้นมาไอ้จะงงขึ้นมาเลย
เราจังหวะนี้ก็นั่งไปยาวๆนะครับ เราขี่มาจนมืดแล้วนะครับ
ไม่ใช่เครื่องบินเสียนะ
เฮ้ย
ต้องได้ทันนะ
ผมจะบอกอะไรไว้ก่อนนะครับ
อะไรเหรอ
มันอีกไกลเลยครับ มันคนละฟากกันเลยครับ Perth อยู่ด้านขวา แต่ อะไรวะ
ซูเทม
ซูเตมปาโน ปาโตนานะครับ มันอยู่ด้านซ้ายครับ
โอ้โห แล้วประเด็นคือมันเป็นฤดูหนาว อยู่ดีๆ เราลงจอดเหมือนอะไรนะ ไอแคนาดา แคนาดาแอร์ไลน์ไฟล์ 143 ไม่ใช่นะ
แต่ผมจะทำให้
ขอรอดชีวิต
มองมันสวย
ขอรอดชีวิต สาธุ ขอรอดชีวิต เฮ้ย เดี๋ยว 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 อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นั่นปีเตอร์ล็อกฟอร์ด นั่นปีเตอร์ล็อกฟอร์ด บ๊ายบายนะ Glitter Roblox พวกเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกนานเลย
เดี๋ยวเราจะมี part 2 ด้วยนะครับ part 2
เป็น part 2
เราจะมี part 2 ด้วยนะครับ จาก sauthemptona ไปอะไรไม่รู้นะครับ ผมบอกไม่ได้จริงๆนะครับ เป็นความลับของช่องเรา หรือจะบ้าหรือเปล่า
เออ บ้าไป
ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละครับ ว่าผมจะไปไหนต่อ แต่ทุกคนก็อาจจะยังไม่รู้ เดี๋ยวผมจะใบ้ให้ในชุมชน
บ๊ายบายนะ Glitter Roblox บ๊ายบาย Glitter Roblox วันนี้พวกเราไม่ได้ลงเกาะที่นั่น
<laughs>
นานไหมเนี่ย เดี๋ยว
ใครอยาก add ก็ add มาได้นะครับ
add มาได้
แต่ไม่บอกนะครับ ปิดชื่อไว้ ปิดชื่อไว้ ไม่เคยบอกให้ใครรู้ เป็นความลับ
โอ้ย sauthemptona
บางทีผมอาจจะไม่ add นะครับ
ฤดูหนาวนะฮะ
ผม add แค่คนไทยเท่านั้นนะครับ แล้วคนที่ดูก็ต้องเป็นคนไทย
ใกล้ถึงแล้วนะฮะ อีกไม่กี่
ผมไม่รับคนเขมรเข้าดูช่องนะครับ
ได้แล้วนะฮะ ลงเลย แป๊บนึงนะ
โอ้ย เอาสักพันครึ่งครึ่งพอครับ 1,000 กว่าๆ ฟุตก็พอ
3,000 ฟุตก็พอแล้ว
ไม่ลงเลยเหรอครับ
เออ ได้ อัพพุด อัพพุด อัพพุด
Part 2 นะครับ เราจะเอา part 2 เราจะเอา American Airlines นะครับ ไปที่ไหนจางก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้ามันเสก American Airlines ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะเป็นเครื่องบินอื่นแทนนะครับ เราจะถ่ายทำเป็นสอง part นะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินนะครับ เดี๋ยวคนเบื่อ
ไปลงต่อที่ไหนเราไม่รู้
เอ้ย เหมือนน้ำมันจะหมดหรือเปล่า เชื้อเพลิง
ไม่ใช่ ล้อหน้าเอง ล้อหน้า
ล้อหน้าเป็นไรอ่ะ
ล้อหน้า ลงต่อแบบไอ้แคนาดาเลยไหมเนี่ย
ล้อหน้าเป็นไรครับ
ลงล่างไปเลย เพื่อ
ไม่มีล้อหน้าแล้วนะครับเนี่ย ซ้ายหน่อย
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย ไม่มีล้อหน้า
ไม่รู้ เกิดความขัดข้อง
คุณอย่าพาผมไปตายนะ
อย่าให้พวกเราไปตาย อย่า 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 อย่า
มันต่ำเกินไปแล้ว
มันต่ำไปแล้ว
ปิดเปิดล้อใหม่เลยครับ ปิดเปิดล้อหน่อย
ต่อ ต่อมา ไม่เป็นไร
ได้เหรอครับ เป็นการจอดแบบทุลักทุเลมาก ระวัง
โอ้ เหี้ย ลงจอด เบรก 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 เบรก
ลงก่อน ลงก่อน
ลงต่ออย่างปลอดภัยนะ
โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้า แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับ บ๊ายบาย